รับเหตุเกิดจากคนชง โอบ โอบนิธิคอนเฟิร์มสถานะปรางกันนั้นรันกำลังพัฒนาศึกษากันอยู่จริง หลังโดนจับตาทริปเกาหลีรับเหตุเกิดจากคนชงเข้มมาก จนมีโอกาสได้คุยกัน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ว่ามีแววจะพัฒนาจากคู่จิ้นไปสู่คู่จริงแล้ว หรือเปล่าสำหรับหนุ่มโอบ โอบนิธิกับสาวปรางกันนั้นรันที่หลายคนก็ทั้งลุ้นทั้งเชียร์อยากให้เปิดตัวสักทีหลังมีภาพเที่ยวเกาหลีที่ถึงแม้จะยังไม่ลงรูปคู่แต่ก็พอจะดูรู้ว่าไปด้วยกันเพราะมุมเหมือนกันแป้แถม ยังโดนโฟกัส เรื่องหมวกเหมือนกันด้วยว่าเป็นหมวกใบเดียวกันหรือหมวกคู่หรือเปล่า ล่าสุด 11 มกราคม 2567 โอบ โอบนิธิก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทริปเกาหลีที่ผ่านมา โดยเผยว่าทริปเกาหลีตนเองเป็นคนจัดทุกๆ สิ้นปีจะไปเที่ยวเกาหลีอยู่แล้ว เพราะมีเพื่อนอยู่ที่นั่นมีโอกาสได้ไปก็เลยหาชวนคนไปด้วยชวนเพื่อนหลายคนก็ไม่มีคิวว่างเลยได้ชวนสาวปรางเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาอยู่เกาหลีด้วยพอดีเลยบอกว่าเดี๋ยวอาสานำเที่ยวเอง เกาหลีหวานมากจริงไหมคือเราหวานอยู่แล้ว หมายถึงตัวเรานะ เรื่องหมวกเหมือนกันใบนี้ตนซื้อและใส่ก่อนไม่ใช่ใบเดียวกันไม่ใช่หมวกคู่แต่เป็นเรื่องบังเอิญที่เราชอบอะไรคล้ายๆกันมีไอเทมที่เหมือนกันหลายอย่างปรางก็เคยบ่นเหมือนกัน เรื่องผลัดกันถ่ายรูปคือ skill ถ่ายรูปของเรามันเก่งที่ผ่านมาได้ถ่ายแต่วิวช่วงนี้มีโอกาสได้ถ่ายคนใครๆก็บอกว่าสวย สถานะกับปรางอยู่ในสถานะที่กำลังพัฒนาอยู่เราไม่ได้อยากเร่งรีบอะไรพยายามศึกษากันพยายามเรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนก็พยายามทำให้มันดีขึ้น ถามว่าจีบไหมก็เพลงเขาจีบแบบไม่จีบไงแล้ว ตอนนี้รู้ตัวยังอาจพูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงรู้สึกว่า เราโตแล้วเป็นคนที่คบใครเรามองหาใครไม่ได้มองแบบ 2-3 ปีเลิกเราเป็นคนที่มองอนาคตเราอยากมั่นใจกับคนคนนี้มั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้นานที่สุด เราถึงจะยืนยันสถานะ ถามว่ารู้สึกตอนไหนคงเป็นทุกๆคนที่ทำให้มีโอกาสได้คุยกันกองเชียร์มีส่วนเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อน ตอนที่เราทำงานร่วมกันเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆ พอมาวันหนึ่งทุกคนชงกันเข้มจริงๆ เขาบอกว่าเธอมันเป็นประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน เรื่องความในใจคิดว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละผมก็รับรู้ได้เหมือนกันเรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดี ฮ่าฮ่า